มาออกแล้ว ขณะนี้น้องนาวาเป็นตัวนำคู่กับขจรเพชร ยิ่งใหญ่เป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นเอ็นเคเลิฟเลิฟขณะนี้ ขจรเพชรเป็นตัวนำคู่กับน้องนาวา ยิ่งใหญ่เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเจ้าตัวเตรียม ไปสามขณะนี้ขจรเพชรยังเป็นตัวนำน้องนาวาเป็นตัวที่สองยิ่งใหญ่เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเหลี่ยมเพชร ไปสิวทางตรงขณะนี้ ขจรเพชรยังเป็นตัวนำน้องนาวาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ขจรเพชรเป็นตัวนำน้องนาวาเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นเหลี่ยมเพชร ขณะนี้ ขจรเพชรยังเป็นตัวนำน้องนาวาเป็นตัวที่สองเหลี่ยมเพชรเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่หนึ่งขจรเพชรหมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 9.53 วินาที น้องนาวาหมายเลข3ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 9.95 วินาที เหลี่ยมเพชรหมายเลข1ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 10.34 วินาที